ครับ สวัสดีชาว Samoot Sketch ทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวปกพอร์ตของพี่ๆที่เขาติดสถาปัตย์มขอนแก่นกันนะครับอ่าก็เป็นพี่เด็ก 68 ที่ผ่านมานี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ปีนี้สตูของเราติดกันเยอะเลยนะครับ ก็เลยขอมัดรวมมาเป็นคลิปเดียวเลยนะครับผม ปกของพี่คนแรกนะครับ ก็ใช้ผลงานที่เป็นผลงานชิ้นเอกใน part design ของพี่เขาเลยนะครับ ก็เอามาใส่เป็นปกได้นะ แล้วพี่เขาก็กลับสีจากขาวเป็นดำก็น่าสนใจดีนะครับ ของพี่คนนี้ก็มีการใช้เส้น contour มาตกแต่งนะครับ ให้พอร์ตน่าสนใจมากขึ้น ข้อติอาจจะมีนิดหน่อยครับ ก็คือใช้ฟอนต์หลายฟอนต์ไปหน่อยนะครับผม ของพี่คนนี้นะครับก็จัดแบบง่ายๆเลยก็คือเอาผลงานมาวางแล้วก็วาง layout ให้มันเป็น feel แบบนิตยสารเมืองนอกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากเลย ก็จะคล้ายๆกับพี่คนนี้นะครับ ก็จัดเป็น feel เหมือนนิตยสารเมืองนอกนะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมาก แต่ถ้าใครชอบแบบมินิมอลจริงๆนะครับ ต้องดูพี่คนนี้เลยครับ มีภาพเล็กๆตรงกลางแล้วก็เว้น space ว่างๆไว้นะครับ ก็น่าสนใจ ของพี่คนนี้นะครับเขาก็ crop แค่บางส่วนของงานดีไลน์มานะครับ ก็สร้างความน่าสนใจได้มากเลย ไม่จำเป็นต้องเอางานเต็มๆมาใส่ก็ได้นะครับ ของพี่คนนี้ก็ crop งานแค่บางส่วนมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีลูกเล่นโดยการใช้ฟอนต์คำว่า portfolio เนี่ยเฉียงๆหน่อยนะครับ ก็เป็นการช่วยเพิ่มเส้นนำสายตาได้ดีนะครับ แบบนี้มาดูปกสีสีกันบ้างครับ พี่คนนี้ก็ crop แค่บางส่วนของชิ้นงานนะครับ แล้วก็จัด pattern ให้ดูเป็นเหมือนนิตยสารเมืองนอกนะครับ ส่วนปกนี้ก็เป็นการเอางานคอมนะครับ มาวางเป็นหน้าปกเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการเล่นฟอนต์ของคำว่า portfolio นะครับ ตรง head ของคำว่า portfolio เนี่ยไม่จำเป็นต้องให้อ่านง่ายก็ได้นะครับ โชว์ดีไซน์ไปเลยครับ ที่อ่านง่ายขอเป็นแค่ชื่อกับชื่อโรงเรียนก็พอนะครับ สถาปัตย์มขนะครับ ก็จะมีสาขาออกแบบด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเอกย่อยไปอีกนะครับ มีเอก interior ออกแบบ product ออกแบบกราฟิก ออกแบบแฟชั่นนะครับ แล้วก็มีออกแบบเซรามิกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบเจาะลึกทีละเอกเลยนะครับ ก็รอติดตามกันได้นะ ก็เดี๋ยวขอสรุปรวมก่อนเลยนะครับว่าการจัดพอร์ตสถาปัตย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนมากนะครับ ก็โชว์ skill หรือโชว์ผลงานตัวเองเนี่ยแหละนะครับ head คำว่า portfolio เนี่ยดีไซน์ได้เต็มที่เลยนะครับ ขอแค่ชื่อกับชื่อโรงเรียนเนี่ยให้อ่านง่ายก็พอแล้ว จะเห็นได้ว่าพี่ๆส่วนใหญ่เนี่ยเล่นธีมขาวดำเนาะซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นสีประจำคณะหรือสีประจำมหาลัยก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผมอะไรที่เป็นการดีไซน์เนี่ยดีไซน์ออกมาเลยนะครับ อาจารย์เขาอยากเห็นไอเดียของเรา ถ้าอยากติดแบบพี่เขานะครับ มาเรียนกับเราได้ที่ขอนแก่นร้อยเอ็ดแล้วก็มหาสารคามนะครับ รวมถึงคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะ